สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับนะใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะทำไมถึงกดเพราะว่าเรามีล้อดียางดีราคาถูกๆแล้วก็ เป็นโปรโมชั่นด้วยวันนี้ สายหลังถนนสายหนึบนะสอบถามเข้ามาเยอะวันนี้มียางเทพๆนะครับวัยรุ่นรู้กันดีจะเป็นยางยี่ห้อไหนไม่ได้ครับวันนี้เรามีมาแล้วครับที่ร้านเรานะเป็นยี่ห้อ Nazz นะจ๊ะ Nazz ครับก็คู่หน้าขนาดยาง สองหกห้าทับสี่สิบ ด้านหลัง สองเก้าห้าทับสามสิบห้า แล้วก็ที่สำคัญเป็นยางปียี่สิบสองนะจ๊ะนี่มาแล้วนะจ๊ะสำหรับ Nazz นะก็โลโก้ก็จะมีความดุดันเผ็ดร้อนนิดนึงนี่ดูโลโก้ยางก็จะมีลายไฟมาด้วยครับนี่นี่มีอ่าสัญลักษณ์ลายไฟด้วยนะอ่าลายไฟด้วย ก็บอกเลยครับนะ Nazz นะเป็นลายไฟแล้วก็โอ้โหมีโลโก้ที่มีเป็นไฟด้วยนะฮะนี่เป็นไงนะเป็นไฟด้วยลายไฟ เร่าร้อนนะจ๊ะนี่นี่เร่าร้อนเร่าร้อนอ่าก็สองหกสองเก้านะฮะ ขนาดยางคู่หน้าก็อย่างที่บอกครับอ่าเป็นปียี่สิบสองนะสองหก อ่าเดี๋ยวเรามาดูหน่อย สองหกนะฮะสองหกสี่ศูนย์ก็ปียี่สิบสองอ่าเดี๋ยวดูขนาดก่อน สองหกห้าทับสี่ศูนย์อ่าปี ยี่สิบสองนะเดี๋ยวเรามาดูคู่หลังหน่อยนะว่าปียี่สิบสองจริงไหมนะคู่หลังเป็นสองเก้าสามห้านะครับสองเก้าสามห้าตากล้องดูหน่อยสิสองเก้าสามห้า สองเก้าสามห้าปียางน่าอยู่ฝั่งนึงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพลิกก่อน อ่าปียางอยู่ฝั่งนี้นี่ ปียี่สิบสองนะจ๊ะตรงไหนเอ่ยนี่นี่นี่ไงอ่าศูนย์สี่สองสองนะจ๊ะโอ้โหทั้งทั้งสี่เส้นปียี่สิบสองนะฮะบอกเลยลายแบบสวยมากนะก็สำหรับวัยรุ่นรู้กันดีครับยางยี่ห้อนี้อ่า Nazz นะฮะยาง Nazz เหมาะสำหรับหนึบหนึบนะ treadwear เท่าไหร่เอ่ยอ่ามีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะวันนี้ treadwear เท่าไหร่ วันนี้ treadway อ่า สองร้อยเท่าไหร่นะ สักครู่อยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ นะ อ่าไม่แน่ใจว่าปียี่สิบสองใน treadwear เขาอ่าจะปรับ อ่าให้มันอ่าลดลงหรือเปล่านะหรือว่าเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะว่า treadwear เท่าไหร่อ่านี่ไง ร้อยแปดสิบนะครับ treadwear ร้อยแปดสิบนะก็โอ้โหหนึบนะดู อ่ายังเหมือนเดิมอยู่ครับร้อยแปดสิบนะก็ถ้าเป็นกู๊ดไลท์ก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบนะกู๊ดไลท์สองร้อยสี่สิบนี่กู๊ดไลท์นะอ่าก็ เดี๋ยวเราไปดู นะฮะว่า เดี๋ยวเรามาดูครับว่าราคาเปิดตัวเท่าไหร่ดี จัดไปเท่าไหร่ดีแบบ แทบจะเป็นร้านแรกๆที่เรามีในชลบุรีเลยนะเนี่ยอ่าปียี่สิบสองเนี่ยบอกเลยนะของดีบางทรายครับวัยรุ่นชลบุรีนะครับวัยรุ่นหลังถนนรู้กันนะฮะสำหรับเนทอันนี้ เปิดให้ถูกๆเลยครับชุดละ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพร้อมใส่ถ่วงนะครับหรือว่าจัดส่งตจวเราจัดส่งให้ได้นะจ๊ะนะถ้าสนใจก็ แอดเข้ามาคุยเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้าก็นอกจากเนทนะฮะวันนี้เรายังมีล้อ สายคอกสายคู่หน้านะวันนี้มีมาแค่แปดชุดนะคุณลูกค้านะบอกเลยหายากมากรีบเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับหมดแล้วหมดเลยนะครับบอกเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยครับมีจำนวนจำกัดมากนะครับมีมาเท่าไหร่ขายหมดแป๊บเดียวนะอยากจะเป็นหนึ่งในแปดก็รีบเลยนะจ๊ะนี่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 ที่บอกว่าอ่าเป็นล้อ อ่าสายคอกหรือว่าสายคู่หน้านะฮะหรือว่าอยากเอาไปใส่คู่หลังก็ได้นะครับใครที่อยากแบบไม่ล้นนะหรือว่าอ่าอยากได้ล้นๆก็เป็น อ่ามีมีสามเวอร์ชันให้เลือกครับสามเวอร์ชันให้เลือกนี่ด้านหลังจะล้นๆนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะว่ามันล้นไม่ล้นยังไงเอ่ยก็เริ่มจาก อ่ะคู่แรกคู่แรกตัวนี้เป็น เอ็น ห้า อาร์ เอส ตัวนี้อ่า เอ็ม เค นะครับห้ารูนะฮะห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่ครับล้อด้านหน้ากว้าง เก้าจุดห้า เนี่ยคู่คู่หนึ่งนะ เก้าจุดห้า แล้ววันนี้รัดยางนะฮะเป็นกูดไลท์ครับลายเหมือนที่เราเปิดตัวเมื่อกี้เลยกูดไลท์นะกูดไลท์สองหกห้าทับสี่สิบนะขนาดคู่หน้านะสองหกห้าทับสี่สิบอ่าก็ปียี่สิบสองครับนะคุณลูกค้านะปียี่สิบสองอ่าตรงไหนเอ่ยปีอ่าปียี่สิบสอง หนึ่งสามสองสองตัวนี้ treadwear เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ treadwear เท่าไหร่เอ่ย นะ อ่ะร้อยแปดสิบนะร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบเหมือนกันครับร้อยแปดสิบอ่ะหนึบหนึบเหมือนกันครับตัวนี้นะร้อยแปดสิบนะฮะนึกว่าสองร้อยอ่านึกว่าสองร้อยสี่สิบดูผิดดูผิด <laughs> ขออนุญาตโทษทีครับ มันเบอร์นิดนึง <laughs> ก็เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวจัดให้ราคาถูกๆเลยครับชุดนี้นะก็เปิดไปเลยครับวัยรุ่นคู่หน้าสายกระบะคอกห้ารูมิตซูนะฮะหรือโตโยต้ารีโวโตโยต้าวีโก้ใส่ได้ครับชุดนี้นะล้อใหม่ เก้าจุดห้า แล้วก็ยางใหม่ สองหกห้าสี่ศูนย์ เอาไปถูกๆเลยเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับนะคู่หน้านะพร้อมจัดส่งนะฮะจัดให้เลยครับคู่หน้านะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับเดี๋ยวเรามาดูต่ออีกหนึ่งชุดครับออฟเซ็ตลึกๆแต่ล้อห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่เหมือนกันครับ เอ็น ห้า แซด อี นะครับตัวนี้นะ ห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่ครับล้อกว้าง เก้าจุดห้า นะที่เห็นลึกๆอย่างนี้กว้างแค่ เก้าจุดห้า นะอ่าออฟเซ็ตลึกขนาดนี้นะครับแต่กว้างแค่ เก้าจุดห้า นะครับอ่าใครที่ชอบลึกๆบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็วันนี้จัดยางให้คู่ยางใหม่อีกแล้วครับไม่มี ยางเปอร์เซ็นต์นะเป็นล้อใหม่แล้วก็ยางใหม่นะครับไม่ใช่มือสองนะย้ำนะครับเป็นราคามือหนึ่งนะฮะเป็นราคามือหนึ่งที่แบบว่าราคาถูกๆมากนะครับล้อมือหนึ่งราคาถูกๆมากก็ยางวันนี้อ่าชุดนี้จัดให้เลนโซ่ ดี วัน เอส พี ครับขนาดยาง อันนี้จะโอเวอร์นิดนึงเพราะว่าล้อมันลึกนะสองเก้าห้าทับสามห้า อาร์ สิบแปด ครับปียางก็อ่าปียี่สิบเอ็ดครับตัวนี้เป็นปียี่สิบเอ็ดนะอ่าเป็นปียี่สิบเอ็ดนะปียี่สิบเอ็ดครับ อ่าคู่ก็เดี๋ยวมาจัดให้นะครับคู่นี้ก็เป็นยางไทยนะฮะเลนโซ่นะล้อ เอ็น ห้า เอ็ม เค เหมือนกันครับตัวนี้นะ เอ็น ห้า แซด อี ก็เอาไปถูกๆเลยครับชุดละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับนะจัดให้ราคาเท่ากันเลยใครที่เป็นสายคอกอยู่สายตู้บันทึกนะอ่าตู้บันทึก <laughs> ตู้ทึบนะไม่ใช่ตู้บันทึกนะ <laughs> สายตู้ทึบไม่รู้จะรีบไปไหนนะฮะอ่าก็บอกแล้วว่าของดีราคาถูกลิ้นมันก็เลยพันกันนิดนึงนะฮะหมื่นสี่หมื่นสี่เดี๋ยวเรามาตามต่ออีกหนึ่งชุดครับชุดนี้ถูกมากๆนะสำหรับอ่าใครที่เป็นสายหกรูนะหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับจุดเจ็ดนะตัวนี้ ล้อใหม่นะเป็นล้องานทั่วไปครับหรือว่างานจีนนั่นเองนะฮะวันนี้เรารัดให้คู่ยางไทยล้อตัวนี้กว้าง สิบจุดห้า นะล้อกว้าง สิบจุดห้า ครับนะหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดกว้าง สิบจุดห้า สองล้อคือหนึ่งคู่นะแล้วก็รัดยางเป็นเลนโซ่ ดี วัน เอส พี ขนาดยาง สองเก้าห้าทับสามสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับอ่าปียางก็ปียี่สิบเอ็ดนะครับอ่าแต่ซื้อหนึ่งคู่ หรือหนึ่งเส้นยางเลนโซ่เขามีประกันให้นะอย่างเช่นอ่าที่เรามารีวิวอย่างเงี้ยก็มีประกันให้ด้วยนะฮะก็ เอาไปถูกๆเลยนะครับแบ่งปันกันไปใช้งานครับเพียงนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับคู่นี้นะโอ้โหว้าวว้าวว้าว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมีประกันยางให้ด้วยนะครับอ่าสนใจไหมล่ะ หนึ่งหมื่น หมื่นสี่ หมื่นสี่นะ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะโอ้โหแบบราคาเล้าหรือมากนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะใครที่เป็นสายกระบะ ตู้ทึบสายคอกครับบอกไว้เลยคุ้มมากๆสำหรับชุดคู่หน้านะ หมื่นสอง หมื่นสี่ แล้วก็หมื่นสี่นะครับนะก็ทิ้งท้ายนิดนึงฝากไว้ด้วยครับใครที่สายหนึบๆนะครับเป็น ยาง สายซิ่งหลังถนนครับยี่ห้อแนทนะขนาดคู่หน้าสองหกเก้า สองหกห้า ทับสี่สิบนะครับคู่หน้านะแล้วก็ด้านหลังสองเก้าห้าทับสามห้านะครับก็ฝากไว้ด้วยนะชุดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตรีวิว เท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันนะแปดชุดเท่านั้นครับจัดโปรโมชั่นแปดชุดเท่านั้นนะรีบเลยจ้าแล้วก็เจอกันที่ร้านครับสวัสดีครับ
Style.